สวัสดีค่ะ ชื่อนิดนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ทำ Veneer กับคุณหมอเปิ้ลค่ะ มีความกังวลใจที่แบบว่าเวลาเรายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาพูดคุยกับฟันมีซี่ด้านหน้าซี่ใหญ่ค่ะ แล้วก็อยากให้ดูเล็กลง ศึกษาข้อมูลมาเยอะพอสมควร เราให้โจทย์คุณหมอ แล้วก็คุณหมอให้คำแนะนำดีมากๆ ตามใจคนไข้เลยว่าจะอยากได้เฉดไหน
คราวที่แล้วเราพิมพ์ปากไป
ค่ะ
เออ แล้วก็ไม่ออกแบบมาว่า เออ อยากให้ปลายฟันมันเพิ่มความยาวขึ้นมา แล้วก็เรียงให้ฟันทุกซี่เนี่ยมันดูสมมาตรกันทั้งสองข้าง
ขณะที่เวลาที่ทำคุณหมอก็คอยสอบถามตลอดเลยว่าเจ็บไหม คือไม่เจ็บเลย คุณหมอทำออกมาสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติทานอาหารขบเคี้ยวเหมือนเราไม่ได้ทำเลยอะค่ะ มันธรรมชาติมากๆ ความมั่นใจของเราเพิ่มมากขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ คุ้มค่ามากคือเวลาที่เรายิ้มพูดคุยทำงานทำธุรกิจกับเพื่อนๆออกไปสังคมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆครอบครัวที่บ้านคือชมชมกันทุกคนเลยว่าสวยมากน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว ถ้าใครสนใจอยากจะทำ Veneer ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูที่ TDH ได้นะคะ